ไม่อยู่เลยลูกไปบอกตีมันเลยลูกตีมันจะไปกักกักไกลลูกทุบไปเลยลูก เบาๆกว่าปี
พอดินแสงสุริยาโอลาลาเพลกว่าที่ก้าวมาระยับ
แต่เดี๋ยวไม่จะได้แล่โนรานะ
โลกระดับเป
เราไม่เลย
ครับ
ไอ้น้องไอ้น้องไม่มาทีเดียวนะน้องมันไม่
ฮะ
ไม่มา
ตอนนี้ผมอยู่ระนองแล้ว
ข้าอันไม่รู้ให้ดีแล้วไหม
ผมออกไม่อยู่ยะลาแล้วไปทำบ้านอยู่ระนอง นิดนึงไปทางโรงน้ำ เกษียณแล้วไม่ทำงานแล้ว
หมดแล้ว
เกษียณแล้ว
แล้วกลับบ้านอยู่นะ
ครับ อายุ
อยู่ระนองอยู่ไหน
ทำ ไปทำสวนไปทำสวนอยู่นิด
เคย อุดร แล้วมันเหมือนอาเซียนเลยอ่ะ
ฮะ
เหมือนวุ่นเหมือนอาเซียนเลยอ่ะ
ไม่ถึงร้อยเพลงห้ามหยุดนะ
เมื่อปีก่อนแม่ห้องสอนนครหมอกสวย ขับรถลอริมขอบเขา มาพบเจ้าสาวงามผมมวย สาวไทยใหญ่คนสวยเจ้าตอนรับด้วยรอยยิ้ม หวานหวาน หุบเขา สาน ซึ่งใจน้องนางหนึ่งนั้น เจ้าพาเที่ยวงานวัดพระธาตุกองมู เดินเดินล้อดูเขาทำปลา แล้วมา บึงบัวตองบนภู เที่ยวชมบ้านเรียงคอยาวมาคู่สาวเที่ยวเหนือ เมื่อปีก่อนแม่ห้องสอนนครหมอกขาว ขับรถพันแปดร้อยโค้ง จากชมยงสาวเมือง ภูเขา ภาวนาให้ได้มาอีกคราวด้วยใจรักเจ้าสาวแม่ห้องสอน สาวโบเแก้วสาริกา เรือนหอสร้างรอการดา เรือนหอสร้างรอการดา ขันหมากจะมาวิวาห์ สุขเอ๋ย มันคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนา มีเมียทั้งที่ขอให้มีชาวนา ใจนาคล้ายทางรถเมล์รักไม่ถ่ายเท ไม่เห็นจริงถือว่ารูปสวยเล่นรักรอยยิ้ม ใจจริงอยู่ในนอนา ใจพี่นี้เปรียบดังรถบรรทุก หนักเต็มหลังหนักจนยางแบนและเลี้ยวตะบึงคงไม่ถึงปลายทางวิ่งบนถนนใจ แก้วโป มันใจ เธอน้องไม่มองมน เมื่อรักคน ปากตา
อ๋อไม่รู้แล้วป่าเข้ม
คน ตายรักจริง ภาพปลอกกรอกลิ้น คนไหน
ไม่ละมามี
ให้ หลวงปู่ ส่งติดสแตมกระดาษปากกาข้าคงไม่มา แต่มีอำนาจรักที่ฟูฟ้ากันมานานปี มีทางเลือกใหม่ เลยส่งพี่พ้นทางจร ความฝันนั้นวัน กล่อน แม้เธอคำวอนขอนี้ ไม่อาจทำใจ อ่านจดหมายแล้วซึ้งคาที่ เห็นคำจบกันแค่นี้ ใจพี่เหมือนโดนฟ้า ผ่า
สบายดีจะโทรหาอยู่
สแตมสองบาท
ขับรถผ่าน
กระดาษและซองจดหมาย
กระบี่ตลอดทุกวันไง ก็เลย อาทิตย์
ปากกาที่เขียนบรรยาย
อาทิตย์เว้นอาทิตย์ แต่สะพาน พอสะพานเสร็จสบายหน่อยนะ
รวมแล้วใช้เงินเหรียญห้า น้องส่งมาโล
นึกว่าไม่นึกว่าอยู่กรุงเทพ
ความรักงดงามสูงค่า ด้วยการยกเลิกสัญญาผิดข้อหา ใดๆไม่มี ลงทุนหา บาท ตัดขาดความรักสองเรา เหตุผลแค่เพียงส่งข่าวแล้วเจ้าก็ไม่หลบลี้ สัญญาด้วยใจ แต่ใช้ปลายปากกาขยี้ สี่ปี กลับมีค่าเพียงห้า บาท ได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวว่าโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี การดาพี่นี้ขอมา อยู่ด้วย เอาพ่อพ่อพ่อ จัดริงให้ จานลองเลย โอ้นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนุ่งเยา ได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวว่าโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี พี่จอนเหมือนคนจรจัดพลัดมา หน้าเบาก็ช่วยนุ่งเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมา อยู่ด้วย เออเออ
สายลมโบกปลิวโบกปลิวพัดปลิวละล่อง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้มิมีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่
พูดไป
อายเขาไหมอ่ะคนสงสาร
ใจเรา เก็นครกขึ้นภูเขา ยังเบา ไป ที่ไม่ลำบาก ไม่รู้จักรักไม่รู้จักผู้สุดปัญญา โอ้เธอจ้าพี่เที่ยวไม่เป็น
เวียนประวัติ ประวัติแบบนั้นตรงนี้
ภูเขาจะตั้งขวางหน้า แดดกล้าจะร้อนเพียงไร พี่จะไปหาเธอจนได้ เป็นได้พี่จะไปหานางทะเลจะไกลสุดตา ขอบฟ้าพี่ก็ยังหวังเจอหน้าน้องจ๋าอย่าชัง รักนางพี่หวังกอดน้องรองรับทะเลสินางหนทางบ้านพี่บ้านหลอน นั่งรถนั่งเรือหลายตอนไม่รักนั่นและจะมาทำไม ใครห้ามพี่ก็ไม่ฟังรักนางไปจนหมดใจ เอาโซ่มาล่ำพี่ไว้ ไปจนได้เพราะใจรักนางไปจน
คนร้อยเอ็ดไปอยู่เมืองเพชรบูรณ์ ได้ข่าวไม่เนื้ออุ่นไปอยู่ในการยนยอ ทำไร ข้าวโพดแล้วมาลืมเลยบอกอกหักนะสินอ แม้นพี่รอ คง
นี้มีใครรู้จักบ้างครับว่าต้นอะไร เรียกว่าต้นจากนะครับลูกจากกำลัง แตกดอกเพื่อที่จะ ออกลูกเนี่ยมองไม่ไม่ค่อยมีนะครับในปัจจุบันนี้ต้นจาก ใกล้จะสูญพันธุ์ ส่วนนี้ ต้นต้นลาน ต้นลานที่เอามาทำแอกว่าวนะฮะเมื่อก่อน ลูกลานนี้ก็สามารถที่จะเอามา ใส่น้ำแข็งทานได้ด้วย นะต้นลาน นี่คือวิถีชีวิตชุมชนในสมัยก่อน ในบ้านเก่าๆ ของญาติของญาติ ที่ท่าจิกเมื่อก่อนเขาจะมีโอ่งน้ำมีตุ่มน้ำวางรอบบ้านเพื่อที่จะเก็บน้ำฝนไว้ใช้ในหน้าแล้ง นี่คือบ้านโบราณสมัยก่อนนะครับ คนสมัยก่อนก็จะใช้ไม้ ไม้ ต้นตาล นะมาทำชานชานหน้าบ้าน นะ เรียกว่าต้นตาลเป็นต้นๆทีเดียว เป็นเป็นบ้านโบราณ อันนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับไม่ค่อยมีให้เห็นแล้ว บ้านของบ้านโบราณ นี่ นี่ก็บ้านเก่าบ้านแก่ เรียกว่ายังพอจะดูได้นอนได้ ก็ทรุดโทรมไปตามสภาพ ที่สำคัญคือจะต้องมีตุ่มน้ำหรือโอ่งน้ำ หรือหลายท่านจะเรียกไหน้ำก็ได้ แต่เป็นตุ่มเป็นโอ่ง นี่ครับ เป็นบ้านโบราณ นี่ครับ เจ้าของบ้าน นี่ท่าน ได้เสียชีวิตไปแล้ว
สัตว์ทางท้องเป็นเตาปลาปูห้อยใยหน่อยหน่อยเนืองน้องจงตั้งใจปองมารับเอาส่วนบุญหน่อยสักใยตัวเรานี้ ได้ทำทารุณด้วยกายน้ำใจบากใส่กองบุญมารับเอาส่วนบุญแต่อย่าจองเวรกรรมอินทราเทวาอีกทางพรหมาถึงท้าวเวสสุวรรณพระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์
พระจันทร์
อังคารพุธพันพฤหัสศุกร์เสาร์เทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายได้โมทนามารับกุศลผลบุญนี้นะอีกทางพระยาคงคาวารีเข้มใจข้อยาได้มีความอยากใหญ่เห็นคอยเป็นเศรษฐีพุทธสมบัติอารีพระยาคนผ่านยายข้อพอบข้อประสบแต่คนที่มีปัญญาเดชะกุศลให้พรมัจจุราชตัวข้าพบราศีอันได้ฟังคำสอนนำใจโอนอ่อนสำเร็จยานานรู้ถึงเมืองแก้วก้าวแล้วนาฤพานดับชาสังขารตายโลกโลกี ที่ไหนคอยไม่ทานตามไปถึงที่
ครับนะ อ่าเพื่อกันพุทธประเด็นมามา เป็นสิ่งที่ดีนะครับนะเราได้ อ่าไม่ลืมบรรพบุรุษของเราเลยครับนะเรารู้ว่าเมื่อท่านมีชีวิตเราก็เลี้ยงดูท่านอย่างนี้หรือพี่น้องของญาติท่านเสียชีวิตก็เรามาทำบุญแบ่งอุทิศให้ท่านนะครับนะนี่คือสิ่งที่ถูกต้องต้องรักพระพุทธศาสนาของเราครับนะก็เชื่อเลยครับนะ โอ้นี่ยังมีเวลาครับการยาครับการยา ปีหน้านะครับนะเรื่องกับการตำบลเดือนราชอ่านราชเดือนสิบโลนะครับนะ ก็เจอนะครับ
นี่คือบรรยากาศของโรงเรียนวัดบางตะพาน ที่บ้านเกิดของผมเองฮะ เออไม่รู้ทบไม้ โอ้ หลอกสวยหลอกสวย สะพานนี้เมื่อก่อนนั้นเป็นสะพานที่เดินข้ามไปข้ามมาในในหมู่บ้านบางตะพานและก็วัดบางตะพานนะครับ นี่เป็น บรรยากาศ ในสมัยก่อนนั้นคลองนี้เป็นคลองที่วิ่งเรือ หางยาว จาก หัวไซ จาก หัวไซดอนเขาพังไกร บรรยากาศของวัดบางตะพาน ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นเป็นสะพานไม้นะครับเป็นสะพานไม้ข้ามไม่ใช่เป็นสะพานปูนเหมือนปัจจุบัน นี่คือบรรยากาศของบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับ คลอง ที่ทิ้งร้างไปเมื่อหลายปีก่อนนั้น มีผักตบเต็มเลยนะครับผักตบสวา ตอนนี้ ทางราชการ ได้ขุดลอกคลอง ได้อย่างสวยงาม น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนี่คือวัดบางตะพานครับ วัดบางตะพานที่อยู่ติดกับริมคลองเนี่ย เมื่อก่อนนั้นเรือหางยาวจะวิ่งเสียงดันสนั่นหวั่นไหว นึกถึงบรรยากาศในสมัยเก่าน่าจะรื้อฟื้นความทรงจำ นี่ถ้าหากว่ามี นักคิดนักการเมืองท้องถิ่นนักคิดนัก วางแผนในการที่จะพัฒนาท้องถิ่นนำนักท่องเที่ยวเข้าชมพื้นที่และภูมิทัศน์ของบ้านบางตะพานและบ้านไทยนี่บรรยากาศของวัดบางตะพานนะครับอยู่ติดกับริมคลองเมื่อก่อนนั้นคลองนี้ใช้ในการเดิน เดินทางสัญจรไป ในตัวเมืองในอำเภอนะครับจากบ้านบางตะพานบ้านหลากชายบ้านท่าจิก และก็หมู่บ้าน ต่างๆคือบรรยากาศของวัดครับ โบสถ์ก็เก่าแก่ วัดนี้ได้มีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้เป็นวันทำบุญเดือนสิบหรือวันศาสตร์เดือนสิบผลหลัง ของหมู่บ้านบางตะพานอันนี้เมื่อก่อนเป็นสระเป็นสระบัวที่วัดจะต้องจะนำน้ำมาใช้นะครับตอนนี้น้ำแห้ง แล้วก็ได้ทำ เป็นสัญลักษณ์มีพญานาคก็ถือว่าเป็น ความเป็นสิริมงคลของหมู่บ้าน
จังสะพัดกับ ดูฟังติดติดเนื้อก็เราครับนะ
นี่ก็บรรยากาศ
เชิญเลยเชิญเลย
วันศาสตร์เดือนสิบ ของบ้านเราบุญหนหลังมาส่งตายายกันลูกหลานมาจากทั่วสารทิศครับ
เชิญครับเชิญเลยครับ ครับรายชื่อรายชื่อคุณต้องแก่ที่ผู้รับเร็วมาตรงนี้เลยผมอยู่ตรงนี้ครับบอกว่าให้จับหน้าที่อยู่ตรงนี้มาชี้แจงกับผมท่านเลยครับนะ
ไปทำมาหากินจาก จังหวัดต่างๆก็เดินทางกลับบ้านมาไหว้พ่อคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
อ่า
ปู่ย่าตาทวดสุดแท้แต่แล้วก็มา
ไม่มีกระดาษไม่มีปากกาก็มาตรงนี้เลยครับ
กราบไหว้บรรพบุรุษทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้
มาตรงนี้เลยเอามาตรงนี้เลย ครับบัตรบัตรบุญไปตรงที่บุญเลยบุญเองทำบุญอ่าบุญนี้แหละจะช่วยไปเรา
นี่ก็เป็นบรรยากาศครับ นี่ประเพณีวัดบางพาน บ้านเกิดของผมเองนะครับการตักบาตรที่วัดบางพานจะไม่เหมือนกับที่สถานที่อื่น นะมีพระคุณเจ้าก็จะเดินบิณฑบาต พระพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธาก็จะยืนสองข้างถนนครับเดิน ตักบาตรมีที่นี้ที่เดียวครับที่มีการตักบาตรเดือนสิบ เป็นอย่างนี้นะครับ พี่น้องประชาชนก็จะ โอ้ยาวมากครับแถวนี้ คือลานเปรตนะครับลานเปรตลานเปรต พิธีทำบุญเดือนสิบบวชคนหลัง สิ่ง ขึ้นนี้ว่าเดี๋ยว นี่ข้างบนนี้จะมีเงินอยู่หนึ่งหมื่นบาทสำหรับผู้ที่สามารถขึ้นปีนเสานี้ขึ้นไปเอา ธงแดงลงมาได้นะครับมีเงินอยู่หนึ่งหมื่นบาท นี่ ในพิธีตักบาตรที่วัดบางพานนะครับก็จะมีผู้คนที่มาร่วมทำบุญก็จะมายืนกันเป็นแถว สองสองข้างถนน สองแถวตรงกลางเดี๋ยวพระพระคุณเจ้าก็จะบิณฑบาต